นิทานเรื่องที่สิบสอง วันท่องเที่ยวของหนูมาลีและหนูมะลิ อนุบาลสองเล่มหนึ่ง ปิดเทอมนี้ครอบครัวของหนูมาลีและหนูมะลิจะพากันไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณแม่คะ พวกเราจะไปเที่ยวจังหวัดไหนกันคะ หนูมาลีถาม คุณแม่ได้ยินคุณพ่อบอกว่าจะพาพวกเราไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันนะจ๊ะ คุณแม่ตอบ จังหวัดเชียงใหม่หรือคะ อยู่ใกล้ไหมคะคุณแม่ หนูมะลิถามบ้าง บ้านของพวกเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ แล้วพวกเราจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะคะ โอ้โห ไกลมากเลยค่ะคุณแม่ แล้วคุณพ่อจะขับรถพาพวกเราไปเที่ยวไหวไหมคะ สบายมากจ้ะลูกๆ คุณพ่อนอนพักผ่อนเยอะ ขับรถได้สบายมาก ถ้าเหนื่อย พวกเราก็แวะพักที่ปั๊มน้ำมันได้ สักพักพวกเราก็ไปต่อกันได้แล้ว เอ๊ะ คุณแม่คะ นั่นเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรคะ หนูมะลิชี้ไปที่ตราสัญลักษณ์แปลกๆที่หน้าศาลากลางจังหวัด อ๋อ นั่นเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของจังหวัดปทุมธานีจ้า เห็นไหมจ๊ะว่ามันเป็นรูปดอกบัว คุณแม่ตอบหนูมะลิ แต่ละจังหวัดมีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดใช่ไหมคะ หนูมะลิถาม ทุกจังหวัดมีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอยู่แล้วจ้ะ เป็นตราประจำจังหวัด ธงประจำจังหวัด ต้นไม้ประจำจังหวัด และดอกไม้ประจำจังหวัด คุณแม่ตอบ
คุณพ่อว่าถ้าลูกๆ อยากรู้ว่าจังหวัดไหน มีสัญลักษณ์อะไรประจำจังหวัด ให้พวกเราไปค้นคว้าจากหนังสือในห้องสมุดที่โรงเรียน หรือค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้จ้ะ
ดีจังเลยค่ะคุณพ่อ กลับบ้านไป หนูมะลิจะรีบไปค้นหาคำตอบเลย หนูมะลิอยากรู้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะ คุณแม่คะ ใครเป็นผู้ดูแลจังหวัดแต่ละจังหวัดคะ หนูมาลีถาม เขาเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจ้ะลูก ไม่ใช่ผู้ดูแลจังหวัด แต่ละจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดได้เพียงคนเดียวเท่านั้น มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆจ้ะ คุณแม่ขา หนูจำได้ว่าแต่ละจังหวัดมีคำขวัญประจำจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ คุณครูเคยสอนให้หนูมะลิท่องคำขวัญของจังหวัดกรุงเทพมหานครว่า
กรุงเทพ ดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย
เก่งมากเลยจ้ะลูก
คำขวัญประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดจะนำจุดเด่นภายในจังหวัดของตนเองมาแต่งเป็นคำขวัญ เช่น สถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน ประเพณีวัฒนธรรม สินค้าพื้นเมืองต่างๆจ้ะ
คุณพ่ออธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆฟัง
แล้วที่เชียงใหม่คำขวัญคืออะไรคะคุณแม่
หนูมาลีถาม ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ คุณแม่ท่องคำขวัญให้เด็กๆฟัง
เข้าใจแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วพวกเราไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ตามคำขวัญเลยดีไหมคะ
หนูมะลิบอก
คุณพ่อก็ว่าดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่เหนื่อยในการหาสถานที่ท่องเที่ยว
จ้าจ้า คุณพ่อคุณลูกขา คุณแม่ว่านะคะ พวกเราคุยกันเพลินจนเลยอาหารกลางวันมาแล้ว แวะรับประทานอาหารกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ คุณพ่อจะได้พักผ่อนด้วย
ค่ะคุณ
ค่ะคุณแม่
แม่
หนูมาลีและหนูมะลิตอบ